เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยเราก็อยู่กับเกมของ Battlefield 5 นะครับสำหรับสงครามในวันนี้เอาซันเดนฮะ มาแล้วกับเครื่อง Stuka ครับผม เห็นหลายคนเนี่ย request เข้ามาให้ผมเนี่ยเล่นเครื่องบินลำนี้กันใช่ไหมล่ะ วันนี้เราก็จะมาจัดซะหน่อยดีกว่านะครับไป Stuka มาแล้ว ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนครับว่าวันนี้เนี่ยผมตั้งใจจะลงเกี่ยวกับปืนใน Battlefield นะครับ แต่เผอิญฮะเจอ hack ตั้งแต่เช้ายันเย็นเลยครับ โคตรเครียดเลย ก็เลยต้องหนีมาทำ Stuka ลำนี้นะครับผมเพื่อความอยู่รอดนะครับ ไม่รู้มันจะ hack ทำหอกอะไรนักหนานะครับ มันจะรู้ไหมว่ามันทำเกมพังไอ้พวกประสบซึ่งด่านนี้ผมก็ไม่รู้ว่าจะมีพวกประสบเนี่ยมันแฝงตัวอยู่หรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยข้างล่างมีคนฮะ นี่ ไปขู่ก่อน <laughs> แหมไม่มีหรอกโง่ไปเรื่อย <laughs> พูดมันเห็นนะไม่ได้เห็นอะไรหรอกฮะ โอเค ก็เมื่อกี้นะครับมีเครื่องบินที่ระเบิดด้วยนะฮะ เราจะค่อยๆหลบเขาแล้วกัน การ spot จากภาคพื้นนี่แทบไม่เห็นเลยครับเนี่ย เฮ้ยเหมือนเขายิงที่ภูเขาตรงนี้ป่ะนี่ไงมีแสงปืนครับ มีแสงปืน อ๋อ นี่ไม่รู้คืออะไรฮะทิ้งไปก่อนแล้ว ว้าว <laughs> คือมันเป็นเหมือน ปืนต่อต้านป่ะหรือว่าอะไรบางอย่างครับ ไม่รู้อะแต่เราก็ทิ้งโดรนนะครับ เราทิ้งระเบิด1,000 กิโลไป โอเค เราจะกลับไปใหม่ครับเราจะไปแผดเสียงให้พวกมันเนี่ยหลอนกัน ไปแผดเสียงกันหน่อย บรรจุเรียบร้อย ข้างหลังเราเครื่องทิ้งระเบิดฝ่ายเรานะครับไม่บินต่ำเลยเพื่อน ข้างล่างมีโอ้ทิ้งระเบิดขับและทิ้งระเบิดมาฮะ มันยังไงวะเนี่ย Stuka ผมสามารถทิ้งระเบิด50 กิโลได้นะครับกับ1,000 กิโล ผมว่าจุดเดิมว่ะใช่ไหมเนี่ยมีแสงปืนครับ เอา50 กิโลปล่อยไปก่อนแล้วก็1,000ฮะ โอ้โห <laughs> คุณผู้ชมฮะดูนั่นสิ ดูนั่นสิ ยังเถื่อนเลยอ่ะนี่หรือ Stuka ของเยอรมนี คือผมไม่รู้ว่าข้าศึกเนี่ยมันอยู่ตรงจุดนั้น <laughs> ประมาณว่าคือแสงปืนเนี่ยมันมาจากจุดนั้นเยอะมากครับผมก็เลยลองทิ้งดูอ่ะ ปรากฏว่าโดนนะครับโอ้โหโคตรโชค อะไรจะแม่นยำปานนั้น เอาละนะไปต่อครับจุดเดิมเป็นไงบ้างวะ ลองเช็คไหม กับระเบิด50ครับ จุดอื่นเนี่ยรอดูแสงปืนในแผนที่ให้ดีครับ ใช่ปะ อีกหนึ่งรอบแล้วกันนะครับนี่แสงปืนแสงปืนแสงปืน อีกแล้ว เนี่ยยังไงก็โดนครับ เอ้ยมันอยู่เยอะจังวะ <laughs> จะ ยังไงแน่ข้าศึก คือแบบเราทิ้งโดนทิ้งโดนทิ้งโดนเดียวเลยนะเนี่ย Squad request จุด A นะ ไปยึดมาครับ เกมนี้ถ้าเป็นฝ่ายแพ้เนี่ยเราก็ไม่สนแล้วกันนะครับเฮ้ยเหมือนฝ่ายเขามีแฮกเกอร์นะเนี่ยไอเลข2987อะไรน่ะนะฮะเห็นปะหัวรัวๆเลยครับเห็นปะเนี่ยนั่นน่ะ ว่ะแฮกเกอร์มาคุณผู้ชมครับ ก็เศร้าหน่อยนะสกอร์มันโอ้โห 24 ตาย 2ครับเวล107ด้วยเนี่ยแฮกเกอร์ชัวร์เลยฮะ อ่ะก็ไม่เป็นไรครับวันนี้ก็ถือว่าเราเล่นทิ้งระเบิดเอามันแล้วกันคุณผู้ชม ก็แพ้ช่างมันครับผมไม่ได้หวังชนะนะครับถ้าแฮกเกอร์มีอย่างเงี้ย ก็ภาวนาให้มันหลุดแล้วกันนะครับ ผมขอทิ้งตรงจุดเดิมเป็นไงบ้างจุดเดิมไม่เห็นแสงปืนแล้วนะครับ เฮ้ยนี่เจอแล้วเจอแล้วนี่ฮะนี่ฮะ จุดเนี้ยจุดเนี้ยจุดเนี้ย โอ้โหอีกแล้ว <laughs> ไม่รู้อะเห็นแสงปืนในแผนที่จุดไหนผมทิ้งอย่างเดียวอะ ตอนเนี้ย สกอร์เราเป็นไงบ้าง14 ตาย 0นะครับผม ก็โอเคมาดีอยู่ครับ พอโชคช่วยพอโชคช่วย พยายามดูแสงปืนไว้ครับถ้าการ spot จากภาคพื้นไม่มีนะครับแสงปืนลั่นจุดไหนเราทิ้งจุดนั้นแหละ เฮ้ยข้างหลังมีคนตามเอ้าล่วงเลยครับปตอฝ่ายเรายิงครับเจ๋ง เอานะรอบนี้ขอบินสูงๆหน่อยแล้วกันนะครับ เน้นสูงเข้าไว้ เกมมาจบในไม่ช้าครับแป๊บเดียวเองอะโถเอ้ย แสงปืนแสงปืนแสงปืน ที่เดิมป่ะ ตรงนี้ไหมเป็นไงบ้างเนี่ยกลางซีเลย กลางซีเลยได้2ตัวเองครับคือจังหวะนี้เห็นอะไรแวบๆนะครับแดงๆขึ้นมาในแผนที่หรือว่าในแมปเนี่ยเราต้องหย่อนทิ้งระเบิดไปก่อนเลยครับเพราะว่ามันมีสิทธิ์ได้กินคนหรือว่าได้ฆ่าคนอยู่แล้วนะครับผมระเบิด1,000 กิโลของเราเนี่ยมันสังหารคนได้อยู่แน่นอนครับไม่ต้องห่วงว่าจะไม่ได้เลยอย่าดูถูกมันนะครับผม แรงมากแรงมาก ตอนนี้เกมก็ผ่านไปครึ่งหนึ่งแล้วนะครับซึ่งฝ่ายเราก็จะแพ้ในไม่ช้านะฮะเรียกได้ว่าฝ่ายเรานี่แทบจะยึดจุดไหนคืนไม่ได้เลยครับเว้นแต่จุด B เนี่ยเราก็บินวนสังเกตการณ์ก่อนแล้วกันนะครับเท่าที่ทำได้พอแล้วตอนนี้ ดูแสงปืนก่อนแสงปืนจุด B มีคนนะครับ มีแสงด้วย โอเคพยายามสปอตดูไว้ครับ จะได้ทิ้งแบบไม่เกอร์นะแต่เอาจริงตอนนี้ก็แทบไม่เห็นอะไรเลยนะครับเนี่ย ผมว่าตรงเครื่องบินฝ่ายเราหรือเปล่าด้านหน้านู่นนะครับแต่แถวหมู่บ้านใหญ่อาจจะมีก็ได้นะครับเพราะว่าตรงจุดนั้นเนี่ยเป็นแหล่งซ่องสุมทัพข้าศึกเลย เพื่อนโดดเฉย ไม่เจอเลยเว้ยเฮ้ยเพื่อนโอ้ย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  เกือบตกเกือบตก โคตรแย่แย่มาก แฮกเกอร์ฝ่ายเขาก็ยิงกระจายเลยครับ ไม่สนเลยว่าโลกนี้จะเป็นยังไง <laughs> ขอให้ได้ยิงพอแล้วนะครับ ยิงคนจน107อ่ะพี่แกเวลเขาอะ เอานะ เมื่อกี้เราเหมือนจะเกอร์นะครับไม่พบเจออะไรเลย ข้าศึกน่าจะมารวมกันที่บริเวณ B หรือเปล่าเนี่ยเพราะว่า B เราเหลือแค่จุดเดียวนะครับ ไปเช็ค B ก่อนแล้วกัน ซ้ายและขวา ขวาน่ากลัวนะครับปตอปตอเจอปตอแล้วปตอเจอแล้ว ระยะได้ป่าวะเนี่ยระยะ เนี่ยจุดเนี้ย เอานั่นไงได้ด้วยฮะ ยิงใครไม่ยิงมายิง Ringingz บ้าเปล่า <laughs> ไปขี้คุยจังว่าเราเนี่ย คุณบอก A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  เออ A เราต้องไปยึด A ไม่ใช่ A A กันนะครับเราต้องยึด A นะ score request C นะ50ดีกว่า50กิโลของเรานะครับ กิโลแสงปืนบนเขา อุ้ยเจอแล้วนี่รถ โอ้โดนตัวเดียวเนี่ยนะ รถไม่พังว่ะวีเข้า11 damage ครับผมก็โอเคโดนอยู่ครับแต่ไม่พังนะ โอ้โหเรานี่มันมานิ่มๆเลยครับ เอาละนะ มีอะไรบางอย่างยิงจากข้างหลังครับ ทิ้งระเบิดฝ่ายเขาแต่ขับไล่ฝ่ายเราโหดมากอ่ะยิงจ่อแบบ <laughs> ถ้าอากาศข้าศึกแทบจะไม่มีให้เห็นเลยนะครับ แสงปืนไอ้แสงปืนจาก นี่เห็นไหมคุณผู้ชมฮะ จุดนี้ยานเกาะยานเกาะยานเกาะ เอ้ยเอา ไม่นะเหมือนเรา บันไซป่ะยานเกาะเขาก็ระเบิดด้วยนะครับก็เป็นการพีชีพไปได้เชอร์แมนมานะฮะโอ้มันคุ้มไหมเนี่ยลำต่อไปของเราครับมาแล้ว ครับลำต่อไปสังเกตแผนที่เอาไว้เผื่อเจอ เหมือนเพื่อนเรายิงใส่อะไรบางอย่างโอ้โหโดนแล้ว นี่ปะเนี่ยยานเกาะยานเกาะ อุ้ย ยานเกาะจริงด้วยนะครับ ต้องใช้สายตามองนิดนึงครับเล่นเครื่องบินเนี่ย การ spot จากภาคพื้นไม่ช่วยเราต้องช่วยตัวเองครับผม อะไรเหลี่ยมๆแปลกๆเนี่ยทิ้งไปเลยฮะมันยานเกาะแน่นอนครับเหลี่ยมๆดำๆเนี่ยใช่แน่นอนนะฮะ โอเค ไปเดี๋ยวดูสกอร์ก่อนแล้วกันนะครับสกอร์เราเนี่ยฆ่าไปเท่าไหร่แล้วสกอร์เรา22ตาย1นะครับ เฮ้ยแจ๋ว ก็ไม่เร็วนี่หว่าเราเนี่ย เอาละครับสังเกตแสงปืนในแผนที่ให้ดีฮะ แสงปืน แสงปตออีกแล้วปตอที่เดิมปะวะผมขอลองไปทิ้ง50ที่เดิมนะครับ ข้างหน้าเรานั่นไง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  มาแล้ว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 โอ้โหเขารอดแต่เราไม่รอดนะครับ เราเข้าใกล้เขาเกินไปนะฮะก็โอเคไม่เป็นไรเป็นการเล่นขำๆไปครับเพราะว่าเกมนี้มัน คือไม่ต้องหวังชนะครับ <laughs> มันแพ้อยู่แล้วแฮกเกอร์ยิงเราแตกกระจายขนาดนั้นนะฮะ เฮ้ยมีใครยิงวะ ซ่อมก่อนซ่อมซ่อมซ่อม โอ้จะได้ขึ้นไหมเนี่ย ขึ้นทันปะวะ ทันอยู่นะ ทันอยู่ แค่ขึ้นก็หวาดเสียวแล้วนะครับเนี่ย เกือบจะไม่รอดนะ ไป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 เราไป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  ผมว่าจะไปเอาปตอตรงจุดเดิมนะครับถ้ามันยังอยู่นะ คิดว่าน่าจะยังอยู่นะครับ ก็ต้องลองดูก่อนว่ายังไงปตอที่เดิมเราจำตำแหน่งได้ด่านนี้เราเล่นบ่อยนะครับผมชินแล้วปตอ มันไม่มีการยิงขึ้นฟ้าเลยครับไม่เห็นน่ะ เฮ้ยมีการสปอตครับในแผนที่เห็นป่ะคุณผู้ชม นั่นๆๆเหลี่ยมๆอะเหลี่ยมๆอะ คืออะไรบางอย่างครับ ไม่แน่ใจหายไปแล้ว ข้าศึกอยู่ไหนหมดวะเนี่ย <laughs> ไม่เห็นเลย Squad request ไปดีดีกว่า
Erobert das Ziel dort, macht schon!
เอาแล้วนะวนกลับมาแล้ว จุดดีเป็นไงบ้างดีเคลียร์ ดีเคลียร์ เฮ้ยเจอแล้วเจอปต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 ออีกแล้วไอ้ลำนี้อีกแล้วนี่ไงล่ะ ที่เดิมเลยครับ <laughs> ที่นี่อีกแล้วนะฮะตรงเนี้ย เป็นแบบที่แบบดักเอาไว้ยิงเครื่องบินฝ่ายเราล้วนๆเลยเนี่ย ใครอย่าหลงเข้าไปนะ <laughs> ไม่งั้นนี่คุณอาจจะแตกได้นะครับ เดี๋ยวรอบนี้ผมขอแบบสูงๆเลยแล้วกันนะครับเป็นเหมือนในหนังดันเคิร์กอะไรเงี้ย สูงๆเอาไว้แล้วก็ดิ่งลงมาให้น่ากลัว แผดเสียงเขาแผดเสียง แผดเสียงนะ มีฝ่าเราอยู่ยานเกาะตรงจุด E ด้วยครับ ดีเป็นไงบ้างดี ดีมีแสงปืน ไปแล้ว โอ้โหสองตัวสวยๆฮะโดนด้วย ข้างหลังเครื่องบินขับไล่ฝ่ายข้าศึกเขานี่ว่า เขาเริ่มจะเอาของจริงออกมาไล่เราแล้วครับปตออีกแล้วฮะที่เดิมเลยครับ นั่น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  ต่ำๆไว้ดีกว่า โดนไล่ครับ ยิงได้กันไป อย่ามายุ่งกับกูขอร้อง ปล่อยกูไปเถอะเพื่อน โอ้ย เขายอมปล่อยเราไหมเขาปล่อยเราครับ <laughs> มันปล่อยเราอะ เหมือนมันโดดออกใช่ไหมถ้าคุณผู้ชมเห็นนะครับดำๆบินออกไปอะ ด้วยความกลัวจัดนะครับ โอเค เอาแล้วนะ อีกสักรอบครับผมว่าเราทิ้งได้แค่อีก2รอบครับก็น่าจะแพ้เลยเพราะว่าสกอร์เราตามเยอะเกินไปละ ปตอยิงขึ้นมาวะ ต้องมีสูงเอาไว้ไต่เพดานบินไว้ฮะ รอ reload นะ ขอเอาปตอตรงที่เดิมก่อนแล้วกันนะครับไม่ได้วะมันเห็นก่อนโถเอ้ย เอาละนะ จุดไหนวะ ไอ้ตรงสะพานมีอยู่ผมเห็น นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ เอาแล้วโอ้โห นั่นไง ถ้าใครที่เป็นฝ่ายอังกฤษเนี่ยจะรู้ว่าตรงหัวสะพานจะมีปตอครับกับ AT กันใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดนะครับ ในเบรกทัวร์จะไม่เห็นอยู่ผมจำได้เลย ด่านเนี้ยเราแพ้บ่อยมากนะครับเราจำขึ้นใจได้ว่าจุดไหนเนี่ย <laughs> มีอะไรยังไงบ้างนะครับใน live stream เนี่ยเล่นด่านนี้ไม่เคยชนะเลย <laughs> จริงๆฮะโคตรด่านอาถรรพ์สำหรับเราเลยนะ ไม่เคยชนะในด่านนี้เลยนะครับ วันนี้ก็มาเจอแฮกเกอร์ด้วยก็ถือว่าเราซวยไปครับ คือแฮกเกอร์กับเกม Battlefield 5 มันหนีกันไม่พ้นอยู่แล้วคุณผู้ชม เป็นของตายเลยนะครับเฮ้ยแสงปืนจุดดีฮะ เห็นไหมเห็นไหม นี่ไงนี่ไงนี่ไง โอ้ตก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  อุ้ย เวนเอ้ย เออปตอสอยเราจนได้ครับแล้วก็แพ้ฮะ โอเคเกมเราจบเลยครับ ตกพอดีเลย <laughs> ดูซิว่าเราฆ่าไปกี่คนนะครับฆ่า28ตาย3นะครับผมแฮกเกอร์มันก็ อย่างที่เห็นนะครับมันทำเกมพังจริงนะคุณผู้ชมครับ ไม่ว่าฝ่ายเราจะเล่นดีขนาดไหนเนี่ยถ้ามีแฮกเกอร์ก็มันก็ไร้ประโยชน์ครับผม เนี่ยไอเนี่ย แฮกเกอร์นะฮะตัวกลางเลยนะฮะ โอเคครับเอาล่ะคุณผู้ชมครับวันนี้สะใจกันหรือเปล่าครับกับการทิ้งระเบิดของ Stuka นะครับถ้าชอบในเกมนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของเกม Battlefield 5 นะครับแต่วันนี้ครับก่อนจากกันไปเนี่ยขอบอกข่าวนิดนึงครับเพราะว่าผมเนี่ยไปสร้าง platoon นะครับหรือว่าสร้าง clan นะครับใน Battlefield นะครับถ้าใครสนใจเนี่ยก็สามารถมาจอยได้นะครับผมพิมพ์ไปว่านี่เลยฮะ Signal 102 Company ครับถ้าอยากเข้าร่วมกับกองร้อยเรานะครับก็สามารถกดจอยได้เลยนะครับวันนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนละกันนะครับบ๊ายบายไปเลยฮะ